สวัสดีครับพบกับช่องพอเพียงรถไฟไทยนะครับขณะนี้รถไฟกำลังจะมาครับ กลัวรถจับซีดาครับ ไม่ต้องอย่ายกนะ ถ่ายแบบนี้ อย่ายก อย่ายก ซีดอาครับซีดอาวันนี้ ไปแล้ว ไป